ถ่ายรูปไปอวดให้แม่ดู
มาพี่น้อง มื้อนี้สิตำหอยแครงสู่กิน ก่อนอื่นเฮาแกะออกจั่งซี้ล่ะ หอยแครงซื้อมาประมาณ 500 นี่ ได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย แกะออกไปเลย เพื่อสิแกะแล้วเล็บฉีกพอดี เนี่ย แกะเรื่อยๆครับ ได้ประมาณนี้ละ เนี่ย เริ่มหลายแล้ว เดี๋ยวเราสิไปตำกันก่อนนี่ ก่อนอื่นเราก็โขลกพริกให้มันละเอียดแล้วครับพี่น้อง เนี่ย บีบบักนาวลง การตำก็บ่ เนี่ย โขลกให้มันเข้าเครื่องกัน ตำก็บ่ต่างกันกับตำบักหุ่งนั่นแหละ แซ่บๆ นี่เลยใส่น้ำตาล หยอดน้ำตาลนิดนึงลงไปเลย มะเขือเทศครับ เอามะเขือเทศลงไป บ่พอบักนาวลงอีกครับพี่น้อง บีบลงไปโลด ผงนัวเข้าไป นี่ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้า นัวๆเลย คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้ามันเข้ากัน โอ้ หอมระบาด ครับ
เคี่ยวแห้งดี
เสร็จแล้ว ปรุงแล้วก็เอาเนี่ยหอยแครงลงไปเลย โคเล่ โคเล่ให้มันเข้ากัน
ซื้อข้าวเดียว ฮะ ไอ้กินข้าวเดียว
บ่ใส่หมดดอก ใส่แค่นี้ เดี๋ยวมันสิล้นครก
โคเล่ โคเล่
โคเล่นะครับบัด โคเล่มันเข้ากัน โอ้ เข้าแกงระบาด น้ำลายแตก โอ้ ซิมเลยพี่น้อง ใส่ผักหอมเปรย์ครับ เพื่อความหอม
เปิดในถัง
โคเล่อีกรอบ โอ้ย เอาไปบัด เสร็จแล้วเอาลงถาดเลยบัด ฟังเสียงเขาด้วยพี่น้อง โอ้ย เสร็จเรียบร้อย มา มา แซ่บๆ นำกันครับผม ตำหอยแครง